จะอยู่กับ Wildtrak สีพิเศษ Sedona Orange ค่ะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าพัน บาท แล้วจอยก็จะพาพี่ๆไปวัดกันค่ะ ไม่ใช่วัดแบบนั้น นี่เลยเตรียมตลับเมตรไว้แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะมาวัดกัน คันนี้เราใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบสอง ของ Hot Thai บวกกับซีรีส์ยางที่ใหญ่ที่สุด สามสองห้า ค่ะ เราจะมาดูกันว่าความสูงที่เพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะประมาณไหนวัดกันให้ดูเลยกับขอบ สิบแปด ขอบ ยี่สิบ นะ และชุดแต่งคันนี้ที่เราเสริมหล่อกันเข้าไปก็เป็นชุดแต่งวายค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจอยมีรีวิวหล่อๆไว้เยอะมากเลย สามารถไปดูย้อนหลังได้ด้วยนะตัวรถเนี่ยถ้าอยากจะเสริมความแกร่งให้กับด้านหลังนะ จอยแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะ กันชนท้าย Hummer เอ็ม เอ็กซ์ สองศูนย์สี่ ซึ่งตัวนี้เราเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานที่จะลากจูงเข้าไปด้วยนะ ก็ลากรถบ้าน ลากเรือ ลากเจ็ตสกีได้ทุกกิจกรรมที่พี่ๆต้องการเลยค่ะ ตัวเซ็ตครอบดำใส่ให้หมดแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวครอบไฟหน้าครอบไฟท้าย แล้วก็ตัว roll bar ค่ะ เราก็ทำสีดำให้ด้วย เพราะว่าคอนเซปต์คันนี้นะคะ เขาเป็นสีดำตัดกับสีส้มนั่นเอง ตัวราวหลังคาก็ทำเป็นสีดำให้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวรถเนี่ยเรายกความสูงเพิ่มขึ้นนะ เป็นหน้าสามหลังสองนะคะ เขาก็จะได้ความสูงประมาณนี้เลย ก็อยู่ที่ สองร้อยห้า ความสูง ทีนี้พอเรายกสูงขนาดนี้แล้วเนี่ย เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนในส่วนของตัวปีกนก เพื่อที่จะปรับองศาแล้วก็ปรับมุม camber นะ รวมไปถึงลูกหมากกันโคลงค่ะ ที่เรามีความจำเป็นต้องเปลี่ยนด้วย เพราะตัวนี้นะคะ เขาก็จะปรับองศาได้ เดี๋ยวจอยพามาวัดขนาดของฐานล้อกันค่ะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน เริ่มตั้งแต่ที่ตัว standard เลยตัวนี้เนี่ยเราใส่เป็นแม็กขอบ ยี่สิบสอง นะ แล้วตัว offset ลบ สี่สิบสี่ ค่ะ ความกว้างของฐานล้อตั้งแต่ฝั่งนู้นมาถึงฝั่งนี้เนี่ยอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นะ แล้วก็สามารถที่จะเลือกช่องจอดนะคะ ให้พอดีกับตัวรถได้ ช่องจอดปกติเนี่ยเขาก็จะมีความกว้างประมาณ สองร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรนะ แล้วตัวรถเดิมๆค่ะ เขาจะมีความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะ อันนี้คือขนาดปกตินะคะ แต่ถ้าพี่ๆใส่ล้อ offset ลบ สี่สิบสี่ นะ เขาก็จะมีความกว้างของตัวรถที่เพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยยี่สิบ เซนติเมตรค่ะ แต่ว่าช่องจอดเนี่ยมันก็จะเหลืออย่างละ สิบ เซนติเมตรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดู offset ลบ ยี่สิบสี่ กันค่ะ offset ลบ ยี่สิบสี่ เนี่ยฐานล้อเขาก็จะมีความกว้างอยู่ที่ สองร้อยห้า เซนติเมตรค่ะ เท่ากับว่าเราเวลาที่เราจอดช่องจอดปกตินะ เขาก็จะเหลือข้างละ ยี่สิบ เซนเลยค่ะ ความสูงอยู่ที่ สองร้อย เซนติเมตรนะ เราก็สามารถที่จะเข้าความสูงที่ สองร้อยสิบ เซนติเมตรได้อย่างสบายเลย อยากได้รถทรงอเมริกาแบบนี้โทรหาจอยเลยค่ะ ศูนย์ เก้า แปด แปด หนึ่ง หก หก เก้า เก้า สาม